5 เหตุผลเก็บเงินล้านอยู่ใกล้แค่เอื้อมเองนะคะ เป็นเป้าหมายที่ทุกคนนะคะเขาก็อยากจะพุ่งชนกันทั้งนั้นนะคะ อยากจะมีเงินหลักล้านนะคะ ฝันเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นเก็บกันตั้งแต่วันนี้ด้วย 5 เหตุผลง่ายๆนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือว่าตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ มีระยะเวลากำหนดค่ะให้ชัดเจนเลยค่ะว่าเรานะคะจะเก็บเงินล้านนะคะภายในระยะเวลากี่ปี แล้วเราก็ไปบริหารนะคะว่าเราจะออมวันละเท่าไหร่นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือว่ามีวินัยในการออมนะคะ พนักงานเงินเดือนนะคะ พอเวลาที่เงินเดือนออกนะคะ เราต้องแบ่ง 20% นะคะมาไว้ออมทันทีเลยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือว่าบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่านะคะว่ามันมีส่วนไหนที่มันเกินความจำเป็นของเรานะคะ เราก็ย้ายมาฝากมาออมเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บเงินหลักล้านได้ใกล้เข้ามาเร็วขึ้นนะคะข้อที่ 4 ก็คือว่าการวางแผนลดหย่อนภาษีนั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะถ้าเราฝากในเรื่องประกันชีวิตนะคะ เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีภายในสิ้นปีได้ และก็มาช่วยลดค่าใช้จ่ายเพื่อไปเพิ่มเงินออมของเราเป็นอีกทางหนึ่งได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือว่าให้รางวัลกับตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ไม่ว่าเราจะเก็บเงินด้วยวิธีไหนก็แล้วตามนะคะ เราต้องมีความสุขนะคะในการเก็บเงินล้านของเรา และมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อเราเก็บเงินล้านได้ครบแล้ว เราก็อย่าลืมมาให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ และนี่ก็คือว่า 5 เหตุผลนะคะ ที่เราจะเก็บเงินล้านอยู่ใกล้แค่เอื้อมเราเองนะคะ